สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาภาคบ่ายๆหน่อย <laughs> เกือบค่ำนะครับ ในการเดินทาง หลังจากแย่ไปแล้วครับ ในเรื่องเส้นทางการเงินที่จะเข้ามาสนับสนุนม็อบจันไร บอกเลยว่าม็อบจันไรครับ ผมก็ไปไล่ดูคลิปต่างๆครับ ฝ่ายไหนที่จะมาสนับสนุนบ้าง ฝ่ายไหนที่ไม่เห็นด้วยบ้างครับ หลายคนพูดถึงในคอมเมนต์มาครับ บอกว่ามันก็น่าจะเป็นจริง หลายคนก็ชมมา บางคนก็บอกว่า ผมทำไมไม่ระบุให้มันชัดแจ้ง บางทีเนี่ย ผมอาจจะพูดชื่อนะครับ ไปอย่างอื่นบ้างนะครับ ที่จริงน่ะ ผมก็รู้อยู่ ต้องเข้าใจนะครับทำ YouTube ตอนนี้มันลำบากหมดครับ การที่จะทำอะไรรุนแรง YouTube ก็เป็นที่จับหูจับตาอยู่นะครับ พี่น้อง FC ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้อยู่นอกประเทศนะครับ จะพูดอะไรก็ได้นะครับ ผมอยู่ในประเทศครับ แล้วก็ผมก็พอที่จะเปิดหน้าสู้กับพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรนะครับ ในเรื่องกฎหมายในเรื่องการที่ไปติดโน่นติดนี่นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะคำพูดเป็นบางคำนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะในการฟ้องร้องกันมันเร็วกันเหลือเกินนะต้องบอกอย่างนั้นครับนะก็ต้องขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับ บอกทำไมหนุ่มเสรภูมิไม่ทำแรงๆทำไมวะเนี่ยนะถ้าพี่น้องอยากได้ข้อมูลดีๆ อยากได้การรับรู้นะครับ ผมยังมั่นใจว่าผมอยู่ในประเทศเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมีสายข่าว มีคนพูดคุยนะครับ มีคนที่จะเจรจาข่าวส่งข่าวให้ผมอยู่ ดีกว่าต่างประเทศโดยซ้ำไปครับนะฮะผมไม่ใช่ว่าทำเอามันนะครับ ผมทำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ สิ่งที่ผมได้ยินมาครับ ก็เช่นเดียวกับที่เป็นข่าวครับนะฮะผมดูรายการจตุพรก็บอกว่าปรึกษากับทนายนกเขานะครับ ว่าจะเอายังไงดีนะฮะตอนนี้คุณสนธิและจตุพรพรหมพันธ์นะคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะดีเหลือเกินครับ พูดถึงการนะครับ การไปแตะต้อง การไปป้องกันนะการไปลดอำนาจทหารกับป้องกันการรัฐประหารยึดอำนาจ ผมเห็นนะ เวลา เขาเรียกว่าผีเข้าครับจตุพรพรหมพันธ์ก็พูดถึงพรรคประชาชน ที่เขาต้องการที่จะปฏิรูปทหารปฏิรูปตำรวจ โอ้ใหญ่เลยครับ แต่พอพรรคเพื่อไทยครับที่เขาจะทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเขามีเจตนาที่จะทำครับเพราะว่าเขาไม่ได้ ยกมือคนเดียวแล้วชนะครับ ผ่านกฎหมายต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรได้ครับ คุณไม่รู้เหรอครับว่ามันต้องใช้เสียงส่วนมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่ถ้าพรรคอื่นพรรคร่วมไม่เอาด้วย นั่นคุณต้องไปด่าพรรคร่วมไม่ใช่มาด่าพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็มีเจตนาที่จะทำครับ เจตนาที่จะแก้ป้องกัน การยึดอำนาจเป็นการผิดกฎหมายครับ เป็นกบฏ จตุพรไม่รู้เรื่องเหรอครับ หรือใครไม่รู้เรื่องครับ สุทธิชัยหยุ่นก็ออกมานั่งพูดครับเรื่องนี้ครับ เหมือนไม่อยากให้ไปแตะ กองทัพนะครับ เขาก็น่าจะมีการเจรจากันครับ เขาน่าจะมีการพูดกันครับ ก่อนที่เขาจะทำอะไรเพราะคนพูดก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับไม่ใช่อื่นไกลเลยครับไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วพูด เพราะทุกคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในรูปแบบการบริหารครับ แต่นี่ครับ เวลาเขาพูดเวลาเขาจะทำเสือกออกมาค้านครับ เสือกไม่เห็นด้วยครับ ตกลงที่คนพาเสื้อแดงคนเสื้อแดงบอกว่าจะสู้กับเพื่อรัฐประหาร สู้กับพวกเผด็จการ ตกลงจตุพรเนี่ย ที่นำทัพออกไปสู้น่ะตอแหลใช่ไหมครับ คือต้องเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยก็เอาพรรคร่วมเข้ามา ร้อยพ่อพันแม่คิดไม่เหมือนกันครับพรรคนี้คิดอย่างนี้พรรคนั้นคิดอย่างนั้นครับแต่โดยรวมแล้วครับ พรรคการเมืองเขาก็ยกมือให้ พรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าใจหรือไม่ครับ เข้าใจระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ครับ เนี่ย แต่ก่อนบอกว่า นปช.
ต่อสู้ รัฐประหาร ต่อสู้เผด็จการ ใครยึดอำนาจ เราจะเข้าไปขวางเราจะเข้าไปสู้ นี่เป็นคำพูดของประธานนปชไม่ใช่เหรอครับนปชไม่ใช่เหรอที่พูดบนเวทีครับ เวลานี้เขาจะแก้เขายังไม่ได้ยึดอำนาจเลยนะ ทหารผมเชื่อว่าตอนนี้ครับ จะทำอะไรก็อยู่ในกรอบในเกณฑ์อยู่พอสมควรครับ เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันบอบช้ำมามากแล้วครับ ทหารก็เป็นประชาธิปไตยครับยอมรับในส่วนไม่งั้นเขาไม่ให้ นะครับ เขาเรียกว่าตัวบุคคลครับ ประชาชนเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรอกครับ เขาก็ อ่อนมาพอสมควรครับ ในเรื่องแนวความคิดในเรื่องอุดมการณ์ เขาอ่อนครับ แต่ที่ไม่อ่อนเลยครับ ที่เป๋ไปเลยก็คืออย่างนปชอดีตนปชเนี่ยครับอย่างจตุพรพรหมพันธ์นี่ครับที่ออกมาพูด ไล่ยาวไปถึงโน่นครับ การนำตัวของ ประมงไทยครับ ว่าต้องมีการเจรจาต้องมีอะไรครับต้องเอามาให้ได้จริงอยู่ครับรัฐบาลเนี่ยอยากเอามาวันพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้ ไม่อยากให้เนิ่นนานหรอกครับ มันไม่สามารถที่จะไปฉกเอาได้ มันไม่ใช่ในหนังครับ ต้องเอา เครื่องบินไปถล่มต้องยกกองทัพไปฆ่าฟันกันครับ มันต้องเจรจากันครับการจะปล่อยตัวนะครับก็เข้าใจว่าพม่าตอนนี้มันมีหลายฝ่ายหลายฝักหลายฝ่ายครับ เขาก็ต้องระวังในการที่จะทำอะไรครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับ รัฐบาลไม่ได้มาบอกนะครับเพราะว่าจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยครับไม่มียศตำแหน่งอะไรเลยครับไม่ใช่หัวหน้าเขาไม่ใช่รัฐมนตรี แต่เป็นคนวิพากษ์วิจารณ์เขาเท่านั้นครับเขาไม่รายงานหรอกว่ารัฐบาลเขาทำอะไรบ้าง เขาเจรจาไปถึงไหนเขาจะเอาคน ที่โดนจับไปนั่นนะฮะ กลับมาเมื่อไหร่ครับเพราะจตุพรเนี่ยไม่ใช่พ่อเขา จตุพรเป็นแค่คนจัดรายการคนหนึ่งครับ ที่เดาผิดเดาถูก ที่วิพากษ์วิจารณ์ผิดถูกอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นครับ เขาไม่ได้มาบอกแล้วครับ เพราะจตุพรไม่ได้จะพ่อเขาก็บอกตรง นะครับ ทำไมเขาต้องมาบอกด้วยล่ะครับเขาเจรจากันยังไงครับ นั่นเป็นการเจรจาของรัฐต่อรัฐครับ หน่วยงานต่อหน่วยงานครับ เพราะว่าการจัดรายการทีวีของจตุพรพรหมพันธ์สุทธิชัยหยุ่นนั่นนะครับ ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยครับเขาไม่ต้องร่อนหนังสือเขาไม่ต้องเข้ามาพบ เพื่อชี้แจงว่า1 2 3เขาทำอะไรไปบ้างครับ นี่คือความจริงไง ที่รัฐบาลเขาทำอยู่ครับ มันไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ครับทำเพื่อใจตัวเองได้ ผมเชื่อว่าอย่างไงเสียก็ได้คืนมา อย่างไงเสียครับ ชีวิตของประมงไทยก็ต้องได้กลับมาครับแต่จะเร็วหรือช้ามันก็อยู่ในขั้นตอนเจรจาเท่านั้นครับ เขาคงไม่มารายงานหรอกครับ ถึงเวลาจริงๆ เขาก็คงจะมาแถลงข่าวครับให้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบกันครับเขาคงไม่เอาขันห้าไปกราบจตุพรสุทธิชัยหยุ่นหรอกครับ เพื่อชี้แจงครับ ไม่ต้องครับ เพราะพวกนี้ไร้สาระครับ ไม่มีประโยชน์ ต้องใช้คำเดียวกันกับที่จตุพรพูดบ่อยๆว่าขั้วกระจอกงอกง่อยครับเขาไม่ได้สนใจหรอก เพราะเขาทำงาน เขาเป็นรัฐบาลเขาเป็นผู้บริหารครับเขาต้องมีหลักการมากกว่าการนั่งพูดเฉยๆครับแหกปากพูดเฉยๆ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ ที่รัฐบาลทำงานกันอยู่ ไอ้คนพูดก็พูดพูดพูดครับ มันไม่ได้อะไรอย่างใจล่ะครับ มันไม่ใช่ของอยู่ในสวนของตัวเองครับจะไปเอามาเมื่อไหร่ก็ได้ครับไม่ใช่ผักในสวนของตัวเองครับนี่มันข้ามประเทศครับมันต้องระวังการเจรจาแต่ละครั้ง การพูดคุยแต่ละครั้งครับ มันมีผลอะไรบ้างครับ จะคุยกับใครครับ หน่วยงานไหนจะเข้าไปคุยครับ ถามเลยจตุพรพรหมพันธ์เคยข้ามไปพม่าไหมครับ เคยข้ามไปไหมครับเคยบินไปไหมครับเคยบินไปพม่าไหมครับช่วงนี้ครับ ผมเดินทางไปครับผมติดอยู่ในเครื่องบินประมาณ2 ชั่วโมงครับลงไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะต้องดูความปลอดภัยก่อนครับ ก่อนที่จะลงเครื่องครับ ไม่มีข้อมูลไม่รู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเขาเป็นยังไงครับจตุพรแหกปากพูดสุทธิชัยหยุ่นแหกปากพูดอยู่ในห้องส่งครับ พอไปเสร็จเขาต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับการเดินทางทุกครั้งต้องเดินด้วยครั้งด้วยเครื่องบินครับ เพราะว่าเขตแต่ละเขตครับทหารแต่ละกลุ่มแต่ละกอง ไม่รู้กลุ่มไหนครับครอบครองอยู่ในแต่ละเมืองครับ ไม่รู้เรื่องก็เสือกพูดจังครับ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นมันดาเลย์ไม่ว่าจะเป็นย่างกุ้งครับถ้าไม่ปลอดภัยเขาจะไม่ให้เดินทางเลยครับ รู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้หรอกครับแหกปากพูดอยู่ในห้องส่งอย่างเดียวครับต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ครับ ผมบอกว่ามันไม่ใช่ผักในสวนที่จะไปเก็บเอาเมื่อไหร่ก็ได้สวนตัวเองครับ แค่เปิดประตูรั้วก็เข้าไปหยิบเอาครับเข้าไปเตะเอาเข้าไปหักเอาครับ ถามกูบ้างเดียกูผ่านเรื่องพวกนี้มาครับการเดินทางไปทำธุรกิจมันยังลำบากเลยครับการเจรจามีความขัดแย้งกันขนาดนี้ครับมันไม่ลำบากยังไงครับจตุพรถามหน่อยเถอะ อย่าเอาแต่พูดสิครับเอาหลักเกณฑ์เอาความถูกต้องมาพูดครับเอาความเป็นจริงเอาสถานการณ์ต่างๆนี่มาเปรียบเทียบดูมาพิจารณาดูครับ พี่น้องฟังคลิปนี้แล้วครับพี่น้องจะรู้ว่ารัฐบาลเขาทำอะไรมากทำด้วยความลำบากหรือเปล่าครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ ไม่อยากพูด ไม่อยากสั่งสอนแล้วครับเหมือนเป่าปี่ใส่หูควายครับต้องบอกงั้นแหละ ถ้าไม่พูดเลยครับมันก็ได้ใจครับ โพธนาทุกวันด่าทุกวันครับ ทั้งที่รู้ไม่จริงแต่ต้องบอกรู้ไม่จริงครับ กูนี่เว้ยกูไปมาพม่าฮะติดในเครื่องบินนี่ครับติดในสนามบิน 2-3 ชั่วโมงนั่งก่อนครับ จนกว่าจะปลอดภัยจนกว่าจะออกได้ครับ มาถามกูนี่จตุพรพรหมพันธ์ มึงไม่ต้องถามคนอื่นหรอกถามกูเนี่ย แล้วค่อยเอาไปพูดว่า มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์บ้านเมืองเขาเป็นตอนนี้ครับ สถานการณ์บ้านเมืองเขาตอนนี้เป็นยังไงครับ เราก็อายุไม่ห่างกันหรอกครับปี2 ปีเท่านั้นแหละ ประสบการณ์ก็ไม่ต่างกันหรอกครับ เอาความจริงมาพูดให้กับพี่น้องประชาชนครับอย่าแหกปากพูดอย่างเดียวครับฝากไว้ตรงนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ